สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการประเทศไทยจะไปทางไหนครับวันนี้วันเสาร์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับวันนี้รายการเราก็จะพูดคุยกันในเรื่องใหญ่ๆนอกเหนือจากเรื่องรายการนายกพบประชาชนแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีความวุ่นวายเราเก็บตกจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในกระทรวงกลาโหมนะครับนั่นก็คือคำสั่งฟ้าผ่า ย้ายปลัดของกระทรวงก็เป็นความขัดแย้งกันระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับทางปลัดว่าด้วยการแต่งตั้งยกย้ายในตำแหน่งของปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับนอกจากนี้ก็จะคุยกันเรื่องของการเตรียมทดสอบระบบการระบายน้ำหรือว่าบางคนก็ใช้คำว่าทดลองท่วมนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นการทดลองหรือท่วมจริงแต่ว่าก็มีการกำหนดมาชัดเจนนะครับว่า วันที่ห้าและวันที่เจ็ดก็จะมีการปล่อยน้ำเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพทั้งเขตตะวันออกและเขตตะวันตกเรื่องนี้เนี่ยก็มีความกังวลสะท้อนผ่านทางผู้บริหารของกทมว่าระบบแล้วก็คลองยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นมีอุบัติเหตุทำให้เกิดน้ำท่วมจริงๆไม่ใช่ทดลองท่วมเนี่ยกบอ.คงจะต้องรับผิดชอบเดี๋ยวประเด็นเหล่านี้เราจะได้พูดคุยกันในรายการประเทศไทยจะไปทางไหนนะครับวันนี้เรียนเชิญอาจารย์มาสองท่านเพื่อร่วมคุยกันในรายการท่านแรกครับ <coughs> รองศาสตราจารย์อัษฎางค์ พนิกบุตรนักวิชาการด้านอิสระนักวิชาการอิสระด้านรัฐศาสตร์และก็อีกท่านหนึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีสุรฤทธิกุลอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็เราคุยกันเรื่องของทหารแล้วก็เรื่องของน้ำอาจารย์นี่ก็มีประสบการณ์เรื่องของน้ำท่วมมาอาจารย์ท่วมไหมฮะเมื่อปีที่แล้ว
<laughs> เยอะ
เดือนกว่าต้องออกไปอยู่นอกบ้าน
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ก็คงจะ <laughs> ได้คุยกันในประเด็นนี้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยนะก่อนที่จะกลับมาคุยกันขออนุญาตไปพักกันก่อนครับ กลับมาคุยกันในประเด็นที่เกิดขึ้นกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยหลังจากมีคำสั่ง ฟ้าผ่าย้ายทั้งเจ้ากรมสมานเสมียนตราแล้วก็ปลัดรองปลัดเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่ายังไม่ได้มีโอกาสหรือว่ายังไม่ได้มีเวลาคุยเลยนะกับทั้งทางปลัด พลเอกเสถียร
ครับ
แล้วก็ทางรองปลัดก็ไม่ได้เจอกันประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะอยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยมองว่ามัน มันสะท้อนภาพอะไรบ้างมันเป็นเรื่องของการเมืองที่มาสร้างความวุ่นวายในกระทรวงหรือว่าจริงแล้วมันก็เป็นสิ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีที่สามารถทำได้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มที่อาจารย์อัษฎางค์ก่อนครับอาจารย์ครับ
เป็นเรื่องธรรมดาในระบบสังคมไทย
ครับ
คือระบบอุปถัมภ์
อืม
ถ้าประเทศไทยไม่มีนโยบายสร้างความเป็นธรรมในสังคมสักรัฐบาลเนี่ย
อือฮึ
แก้ไม่ตกหรอกมันก็เป็นงี้เรื่อยไปขึ้นว่า
ครับ
มันจะตกลงกันได้ไหมผลประโยชน์ลงตัวไหม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ย ตัวประหลัดอาจจะเสียเปรียบหน่อย
อือฮึ
นะครับเพราะว่าวินัยทหารมันมี
อืม
มันหาได้หาเหตุได้
อืม
เพราะว่า มันมีกฎหมาย ซึ่งรัฐมนตรีทำไม่ถูกก็ผิดเหมือนกันนะ
ครับ
ฟ้องได้
อือฮึ
เพราะนั้นก็เชื่อว่ารัฐมนตรีก็กลัวเหมือนกัน การที่พูดเหมือนกับประชุมในที่ ในห้องเลย
ครับ
มันอาจจะปรึกษาหารือหรืออย่างเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันต้องอ่านให้ทันกัน
อือฮึ
ทีนี้บังเอิญเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันเคยตกลงกันได้ พอมันตกลงไม่ได้ และมีข่าวออกมามันก็เลยเกิดเรื่องได้มันก็มีช่อง
อ่าฮะ
ให้รัฐมนตรีเล่นงานได้
ครับ
แต่ผมเนี่ยวันหลังผมเจอเจ้ากรมสมเห็นตาซึ่งสนิทกัน
อ่าฮะ
คือรู้จักกันผมเชื่อว่า พินผ้าเนี่ยเป็นคนดี
อือฮึ
ในสายตาผมนะเพราะเคยทำงานร่วมกันบางจุดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ออกกำลังกายด้วยกัน
ครับ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้จักเขาตั้งแต่พลตรี ผมยังเชื่อว่าลักษณะของเขาหรืออุปนิสัยของเขาเขาเป็นคนดีแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาตกหางเลขยังไงถ้าเจอก็จะถาม
อือฮึ อ่าฮะ
แต่นี้ เรียนตรงๆว่า มันเป็นจุดเล็กๆอ่ะแต่ถ้าเราจะคิดว่าการเมืองเข้าไปสู่ทหาร มันก็เป็นได้ทั้งทุกประเทศอ่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าว่า การเมืองนั้นเนี่ย เป็นการเมืองที่มีจริยจริยธรรมแค่ไหน
อือฮึ
คือการย้ายทหารเป็นผู้ป้องกันประเทศ ทหารทุกหน่วยอ่ะโดยเฉพาะหน่วยรบเนี่ยสำคัญ เอ่อถ้าพลเรือนเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
แล้วก็อยากจะย้ายตามใจตัวเองเนี่ยก็คงไม่ได้อะ
อืม
เพราะว่าต้องนึกถึงความมั่นคง
ครับ
แต่ถ้าไปวางกรอบบอกว่าผบ.เหล่าทัพทั้งหลายเนี่ยขอให้ความเป็นธรรมกับลูกน้องเนี่ยคนดีมีฝีมือเนี่ยได้โปรมเป็นนโยบายได้นะครับ
อือฮึ
แต่อย่าไปเกี่ยวข้อง นะครับ
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยอย่างอเมริกาบางทีฟ้าผ่ามาเนี่ย
อืม
เขารู้เลยว่าคนเนี้ยสังคมรู้เลยว่าต้องบกพร่อง
อืม
ถึงย้าย
อืม
แล้วก็ทำเนียบขาวเขากล้าแถลงว่าที่ย้ายเนี่ยเพราะอะไร
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะนั้นมันมันอยู่ที่ระบบด้วยแต่นี้จริงๆแล้วบ้านเราเนี่ย
อืม
ผมก็อยากโทษระบบผมโทษคน นะครับคนส่วนมากเป็นคนก่อเหตุ
อือฮึ
เพราะนั้นในเรื่องอันนี้โยงไปการเมืองก็ได้ พลอากาศเอกสุกำพลรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเป็นทหารนะอย่าลืม
ครับ อืม
แล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกับคนเหล่านี้ ถ้าเกิดเหตุ มันน่าเชื่อว่ามันต้องมีเบื้องหลังของเรื่องผลประโยชน์ ผลประโยชน์อาจจะเป็นตัวบุคคลในเรื่องอุปถัมภ์
อือฮึ
ผมไม่พูดเรื่องเงิน
อ่าฮะ
เพราะว่าตำแหน่งนี้มันไม่เกี่ยวแต่ถ้าถ้าพูดถึงตำรวจอะใช่
อันนั้นวงการตำรวจ
เเพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการทหารเนี่ย
ครับ
เขารู้ว่าใครมีฝีมืออย่างไร
อือฮึ
แต่สิ่งที่ทหารไม่ปริปากตลอดมาเขามีวินัย
อือฮึ
เขาก็ไม่ค่อยโวยวายอ่ะ
ครับ
คนที่แม้ถูกรังแกหรือคิดว่าตัวมีฝีมือไม่ได้ขึ้นเขาก็เฉยๆนะครับแต่ในวงการ ในรุ่นเดียวกันในรุ่นใกล้เคียงรู้เนี่ยนี่นักรบทำไมไม่ได้ขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันจะมีเหตุผลของมันอยู่ในตัว
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วผมผมไม่อยากให้การเมืองเข้าไปยุ่ง
ครับ
กับกองทัพเท่าไหร่
อ่าฮะ
นะฮะ
อืมอาจารย์ทวีครับอาจารย์มองสิ่งที่เกิดขึ้นไงบ้างครับ
จริงเราคุยกันรู้สึกจะสองวันเต็มๆนะฮะใน New of New นี่โฆษณาซะหน่อยตอนเช้า
ในตอนเช้า <laughs> ในตอนเช้า
นะฮะ ผมก็ยังเชื่อว่ามันเป็นการเมือง ภายในพรรค
อือฮึ
นะฮะหรือในกลุ่มคน ของ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะหรือมวลชนคนเสื้อแดงด้วยในการที่
ครับ
เกิดมีการ ปะทะกันทางด้านศักดิ์ศรีนิดหน่อย
อือฮึ
นะไม่นิดหน่อยหรอกเพราะว่าลุกลามไปใหญ่โตทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองพระสงฆ์องค์เจ้าด้วย นะคือว่ามีการไปวิ่งเต้นล็อบบี้ไปฟ้องไป
อ่าฮะ ครับ
เรียกว่าดึงคนต่างๆเข้ามา
ครับ
โชว์พาวซึ่งกันและกัน นะฮะแล้วก็ใน ตัวของท่านรัฐมนตรีกลาโหมพลอากาศเอกสุขุมพลเนี่ยนะฮะท่านก็ถือศักดิ์ศรีนะเพราะว่า
ครับ
ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกับว่าท่าน ไม่เอาไหนนะมีข่าวจะถูกปลดมีข่าวจะ
อ่า
ปรับออกจากครม.
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ก็ถึงมีคำถามเมื่อวันที่เขาตั้งกระทู้ถามในสภานะว่า
ครับ
ท่าน ฝ่ายค้านถามเลยว่า ท่านทำเพื่อปกป้องตัวท่านใช่ไหม
อืม
ซึ่ง ก็เห็นว่าทาง ท่านรัฐมนตรีกลาโหมก็รู้สึก เครียดเหมือนกันนะฮะ ก็แสดงว่าเรื่องเหล่านี้มันมันน่าจะมีมูล
อือฮึ
แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งมันเป็นการเมืองที่เชื่อมโยงเข้ามานะก็คือ เป็นการเมืองในกองทัพนะที่เป็นเรื่องของการ
อือฮึ
มี การก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเหมือนกันแหละนะฮะในในเรื่อง
อือฮึ
ที่ทำมาเพราะว่าอย่างท่านพลเอกเสถียรประหลัดเนี่ยท่านก็ เคยเป็นแคนดิเดตนะที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้น
ครับ
ในฐานะที่พลอากาศเอกสุขุมพลเนี่ยท่านก็เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้ว
อืม
ก็เหมือนกับว่า เออมันต้องเตือนเตือนกันไว้หน่อยแล้วพอดีก็เข้าจังหวะนะฮะ อย่างที่ท่านอาจารย์อัษฎางค์พูดถึงการประชุมปรึกษาหารือกันเนี่ย
ครับ
ปกติมันเคยคุยกันตกลงกันได้นะฮะ
อ่าฮะ
แต่ในครั้งนี้มันเกิดมีคล้ายๆกับไม่ไม่ไม่ได้นะฮะ
ไม่จบนะฮะ
ไม่จบ แล้วก็ ที่จริงมันสามารถใช้กระบวนการทางสังคมไปคุยกัน อื่นอีกนี่นี่นั่นเป็นออกเป็นหนังสือนะเป็นจดหมายและท่านนายกก็ทำจดหมายหล่น นะ
มันก็เลยออกมาปรากฏตามหน้าสื่อ
คนก็เอ่อ เอ่อเพราะมันมันเป็นเอ่อการเมืองซ้อนการเมือง
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งก็มี ทีท่าว่า คงจะไม่รุนแรงไปกว่านี้ครับว่าพอดูแล้วก็ในที่สุดอย่างคุณพิพาทท่านก็คุมเสมือนตราเนี่ยท่านก็ไป
อ่าฮะ ขอเข้ามา
ขอขมานะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องของการ ทำหน้าที่ในระบบการบังคับบัญชา
อือฮึ
นะฮะมีคนบอกว่าเสียหน้าหรือไม่แสดงความหน่อมแนมอ่อนแอหรือเปล่าบอกไม่ใช่ ในทัศนะผมเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องของการที่เขาไปแสดงความเป็นลูกน้องในสายการบังคับบัญชาให้ถูกต้องนะฮะ
อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็ ผมว่าไม่ลุกลามไม่ ขยายผลนะฮะในที่สุดก็คงจะต้องเจรจา
อือฮึ
กันได้
ครับ
นะฮะคงจะต้องมีการพูดคุยกันโดยเฉพาะท่านนายกเนี่ย
อือฮึ
ก็คงจะไปช่วยเรื่องนี้ได้
คงจะอาจารย์ก็มองว่าคงไม่บานปลายไปมากกว่านี้นะอาจารย์อัษฎางค์มองว่าเป็นมันจะเป็นชนวนด้วยไหมฮะทำให้การเมืองโดยเฉพาะกองทัพกับรัฐบาล
ครับ
ผมไม่มี
มีไหมฮะไม่มี
คราวคราวนี้กองทัพก็ยิ้ม เพราะมันจังหวะมันพอดีกัน
อ่าฮะ
อาจจะรู้ด้วย อาจจะรู้ด้วย นะครับ
เพราะผู้นำเหล่าทัพก็ไม่ได้มี action กับเรื่องนี้
ไม่มีให้ไม่มีเขาเขาเขาคิดว่าเป็นเรื่องทั่วไป แต่นี้เรื่องภายในพรรคเนี่ยไม่ใช่เพราะอันเนี้ย
ครับ
ภายในพรรคเพื่อไทยนะจริงๆเนี่ยผมก็ยังงงว่าเขาปล่อยให้ให้ ให้มีปัญหาเยอะมาก
อ๋อ
แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่า พวกที่สนับสนุนเพื่อไทยจะลืมเร็วหรือลืมช้า นะครับ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับ วิธีการในการหาเสียงด้วย
อืม อือฮึ
และวิธีการกำหนดคนด้วย
อือฮึ
เพราะว่า มองดูในแต่ละจังหวัดเนี่ย
น่าจะลืมเร็วนะฮะ
คนไทยมันลืมเร็วเขาไม่แคร์เท่าที่ผมไปกำลังจะพูดต่อว่าแปลกใจว่าเขาไม่ค่อยแคร์
อ่าฮะ
อืม
เขาบอกมันคนละส่วนกัน
อืม
นี่นี่มีเสียงตอบ
อ่าฮะ
เพราะผมผมก็ถามพวกลูกศิษย์ผมอะไรปล่อยได้ยังไงเนี่ยยกตัวอย่างจังหวัดให้ดูด้วย บอกว่าไม่เป็นไรอาจารย์พอถึงเวลาเลือกตั้งก็เรียบร้อย
เออ
อ่ะ
เขาใช่ยังไง
ที <coughs> ครับทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งก็ทหารก็คิดว่าน่าคงคงก็คงจะจบกันแบบนี้เดี๋ยวพอเงียบทุกอย่างก็คงจะ ลงตัว
ครับ
แล้วก็รายชื่อปลัดยังไงก็ดูว่าที่มีการคาดการณ์ว่า
มีมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเมื่อไหร่ก็เงียบมาได้
จบ
จบ
นะฮะถือว่าจบ เรื่องของน้ำบ้างดีกว่าเรื่องของการทดสอบระบายน้ำเอาจากฟังจากกระแสข่าวก่อนฮะอาจารย์ประเมิน ว่าเรามีความพร้อมแค่ไหนอาจารย์สดาง
บังเอิญผมก็เข้าไปยุ่งพอสมควร
ครับ
ก็ รู้ข้อมูลบ้าง ชมเขาก่อน อันแรกเลยเนี่ยที่รวมข้อมูลเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย
อ่าฮะ
ถือว่าใช้ได้
ครับ
เป็นความถูกต้อง
อือฮึ
ที่จัดระบบได้
ครับ
นะครับแต่เดิมเนี่ยมันอยู่คนละที่ ตั้งแต่ผมเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ ป้องกันสาธารณภัยของเขาแล้วแล้วเข้าไปรู้เรื่องเนี่ย
ครับ อือฮึ
คืออยากไปหาความรู้อ่ะพอเขาตั้งกันเลยไปฟังเขาเรื่อย ก็เลยได้ความรู้มาเยอะมากว่าปรากฏว่าแต่ละแห่งนี้ไม่เคยเจอกันเลย
อ่าฮะ
และก็ต่างคนต่างมีข้อมูลของอยู่ที่ฉัน
อืม
และก็แก้กันเอง
ครับ
ตรงเนี้ย เราใช้ศัพท์เขาแล้วกันเขาบูรณาการมารวมเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย
อือฮึ
ถือว่าเป็นข้อมูลเดียวเนี่ย
ครับ
ถือว่ายอด
ครับ
นะครับแต่นี่ที่เป็นห่วงก็คือว่า พอก่อนจะเริ่มเนี่ยมันก็มีการขัดกันเล็กน้อยระหว่างค่ายแล้วกัน
กทมครับ
อ่ากทมกับ รัฐบาล
ครับ
นะครับจนกระทั่งเมื่อวานเนี่ย รัฐมนตรีมหาดไทยใช้วิธีเรียกมา
อือฮึ
และ ให้หนังสือพิมพ์ฟัง ก็เลยจบ
อืม
นะครับทีแรกลองเนี่ยพูดคนละทีเลย
อืม
นะครับ ในทำนองไม่เห็นด้วย
อ่าฮะ
กลัวท่วมจริง ปัญหาคือว่า เขาทดลองทำไม
อืม
ทำไมต้องทดลอง
ครับ
ใช่ไหมก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่แก้แก้มาใช้ตังค์ไปเยอะเนี่ย
อืม
work ไม่ work
อ๋อ
นะครับ หรือ นะครับ สิ่งต่างๆที่จะต้องประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ว่า
ครับ
ขณะนี้ได้ทำไปเยอะแล้วนะเชื่อมั่นในการที่จะ
อืม อือฮึ
ป้องกันน้ำท่วมให้คนกทมได้อันนี้สร้างความเชื่อมั่นเช่น
ครับ
ออกเงินให้นิคมอุตสาหกรรมบางแห่งตั้งกำแพงรอบอะไรคนละครึ่ง
อ่า ครับ
อะไรเป็นต้นเนี่ย
มันเป็นพันล้านด้วยนะอาจารย์นะ
โอ้โหเยอะ คือไอ้แบบเนี้ย เป็นการสร้างความเชื่อมั่นของ ของผู้เอกชนที่ค้าขายก็จริงนะโรงงานอุตสาหกรรมว่าเขาไม่เขาได้รับการปกป้องขณะเดียวกันต้องมองคนจนด้วยนะ
อ่าฮะ อืม
คุณทำกำแพงแบบเนี้ย มันไปท่วมที่ต่ำนะ เขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเขาดูแลแล้ว
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขานะนี่เราก็ต้องฟังไว้ แต่ว่าสิ่งที่ผมคนผมเชื่อนะ สิ่งที่เขาใช้คำว่าเชิญชาวต่างประเทศมา
ครับ
ผมรู้มาว่ามีสองชาติเท่านั้นเองคือจีนกับเกาหลีใต้
อือฮึ
นะครับที่ที่มาเขาเชิญมาเลยถามว่าทำไมเชิญมาตรง นะครับถ้าโยงไปถึง โครงการที่เขาเปิดซองประกวดราคา
อ่า
ผมไม่เคยเห็น ที โอ อาร์
อ่าฮะ
ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าระบบน้ำทั้งหมดเนี่ย เป็นพิมพ์เขียวเดียวกันหรือเปล่า นะครับ
ครับ
นั่นที่หนึ่งพิมพ์เขียวเดียวกัน และสองเนี่ยการประกวดราคาเนี่ยเปิดเป็นจุดหรือเปล่า
อืม
มีระบุไว้ในเรื่องหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีข่าวอันนี้ในสื่อ
ครับ
นะครับมีว่าคนมาซื้อซองแปะ